สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Get It Now เข้าใจสถานการณ์สำคัญทั่วไทยและรอบโลก กันเป็น อี พี ที่ เจ็ด นะครับ ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วที่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงจะต้องหลีกเลี่ยงการออกจากบ้าน และน่าจะเคยใช้บริการ Food Delivery ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่มากก็น้อย มีการประเมินกันนะครับว่าในปีที่แล้ว Food Delivery ขยายตัวถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และตลอดทั้งปีก็มีการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านครั้ง แต่ท่ามกลางความสะดวกสบายที่แอปพลิเคชัน Food Delivery เหล่านี้นำมาสู่ผู้บริโภคอย่างเราๆ กลับมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่ดูเหมือนจะไม่ได้รับความใส่ใจ และที่ผ่านมาก็ได้รับการดูแล และสวัสดิการน้อยกว่าที่ควรจะเป็น พวกเขาเหล่านั้นก็คือไรเดอร์นั่นเอง และแม้ว่าที่ผ่านมากลุ่มไรเดอร์จะได้มีการรวมตัวเพื่อเรียกร้องสิทธิต่างๆ กับบริษัทเจ้าของแพลตฟอร์มอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าปัญหาจะยังไม่ถูกแก้ไขอย่างถาวร วันนี้เลยจะมาชวนคุณผู้ชมคุยครับ ว่าชีวิตการทำงานจริงของไรเดอร์ในไทยเป็นอย่างไร พวกเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ทำงานหนักแค่ไหน ถูกเอาเปรียบจากบริษัทแพลตฟอร์มหรือเปล่า และระบบคุ้มครองแรงงานของไทยสามารถปกป้องพวกเขาได้มากแค่ไหน ไปดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนที่จะพูดถึงความยากลำบากของชีวิตไรเดอร์ เบื้องต้นอยากจะชี้ให้คุณผู้ชมเห็นก่อนครับว่า การทำงานให้กับแพลตฟอร์ม Food Delivery ที่จริงแล้วก็มีข้อดีเหนือกว่าการทำงานในบริษัทรูปแบบปกติอยู่บ้าง อย่างน้อยก็ สาม เรื่องครับ เรื่องแรกคือการทำงานเป็นไรเดอร์ เปิดโอกาสให้กลุ่มคนที่โดยปกติแล้วอาจจะไม่สามารถหางานทำได้ง่ายนัก ให้สามารถหางานทำและมีรายได้ได้ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคนพิการหรืออดีตผู้ต้องขัง ที่อาจจะไม่สามารถหางานในระบบปกติได้ง่ายนัก ก็สามารถมาสมัครเป็นไรเดอร์ได้ โดยมีโอกาสได้เท่ากับคนทั่วไป หรือกระทั่งกลุ่มคนที่ไม่สามารถทำงานได้เต็มเวลา เช่นกลุ่มพ่อบ้านหรือแม่บ้าน ก็สามารถมาสมัครเป็นไรเดอร์แบบพาร์ทไทม์ได้เช่นกัน ข้อดีอย่างที่สองก็คือการเป็นไรเดอร์นั้นมีอิสระในการทำงานมากกว่างานทั่วไป ซึ่งนอกจากเรื่องของเวลาการทำงานที่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การทำงานแบบ เก้าโมงเช้า ห้าโมงเย็นแล้ว ไรเดอร์หลายคนยังพูดถึงความอิสระจากการที่ไม่ต้องมีหัวหน้างานด้วย และข้อดีที่สามก็คือเรื่องของรายได้ ซึ่งสำหรับไรเดอร์บางคนที่ขยันมากๆ สามารถทำรอบและเก็บ incentive ต่างๆได้ครบ ก็อาจจะมีรายได้สูงถึงเดือนละกว่า สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาทเลยทีเดียว โดยผู้บริหารแพลตฟอร์ม Food Delivery เจ้าหนึ่งได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่า พนักงานขับรถที่รับงานเป็นประจำไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ งานต่อวัน มีรายได้เฉลี่ย สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือน หรือบางคนสูงสุดถึง หกหมื่น บาท แต่ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยอย่างนี้ครับว่านี่เป็นข้อมูลจากการสัมภาษณ์เมื่อเกือบ สอง ปีที่แล้ว และที่ผ่านมาค่ารอบของไรเดอร์ก็ถูกลดลงมาตลอด ดังนั้นในปัจจุบันไรเดอร์อาจจะไม่ได้มีรายได้สูงเท่านี้แล้ว และแม้ว่าการทำงานเป็นไรเดอร์อาจจะมีข้อดีอย่างที่ว่าไปข้างต้นนะครับ แต่ชีวิตการทำงานจริงของไรเดอร์หลายหมื่นคนทั่วประเทศไทย ก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้อิสระอย่างที่วาดฝันเอาไว้ โดยความลำบากแรกที่ไรเดอร์ในไทยต้องเจอก็คือการทำงานที่ยาวนาน โดยไรเดอร์หลายคนอาจจะต้องทำงานถึงกว่าวันละ สิบ ชั่วโมง หรือสูงสุดอาจจะถึง สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน นอกจากนี้ยังต้องทำงานแบบนี้ เจ็ด วันต่อสัปดาห์ เพื่อให้ได้รายได้ประมาณ สี่หมื่น บาทต่อเดือน โดยไรเดอร์คนหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตการทำงานจริงของเขาไว้นะครับว่าวิ่ง สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสอง กลับไปพักผ่อนที่หอ แล้วออกอีกที ห้าโมงถึงสี่ทุ่ม วิ่งวันหนึ่งได้ แปดเก้า รอบ สิบ รอบ วิ่งเกือบทุกวัน เสาร์อาทิตย์เสร็จ ห้าโมง รายได้วันละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท แต่ถ้าเราขับเช้า รับคนด้วย อาจจะมี หนึ่งพัน บาท ถ้าขยันจริงๆ ก็มี สามหมื่น บาทขึ้นไปต่อเดือน นอกจากนี้การมีระบบ Incentive ซึ่งหมายถึงการทำรอบให้ได้เท่านั้นเท่านี้ในแต่ละวันหรือแต่ละเดือน แล้วจะได้เงินพิเศษเพิ่ม ยิ่งเป็นการซ้ำเติมให้ไรเดอร์ที่ทำงานหนักอยู่แล้ว ต้องทำงานหนักยิ่งขึ้นไปอีก แต่การทำงานวิ่งรถมากชั่วโมงเพียงอย่างเดียว ก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีนะครับว่าไรเดอร์จะมีรายได้ถึงระดับ สี่หมื่น บาทต่อเดือนได้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย ยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีร้านอาหารจำนวนมาก และผู้บริโภคก็มักเลือกที่จะสั่งอาหารจากร้านใกล้บ้าน การวิ่งส่งอาหารระยะใกล้ๆแบบนี้ทำให้ไรเดอร์ในกรุงเทพมหานครสามารถทำรอบได้มากในหนึ่งวัน อีกทั้งค่ารอบในกรุงเทพมหานครก็สูงกว่าในต่างจังหวัดด้วย โดยในปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสามถึงห้าสิบห้า บาทต่อรอบ แล้วแต่แอปพลิเคชัน ด้วยเงื่อนไขแบบนี้ เลยทำให้ไรเดอร์ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อาจจะมีโอกาสที่จะทำรายได้สูงๆได้ แต่ถ้าเป็นการวิ่งในต่างจังหวัด นอกจากมีปัญหาที่ไรเดอร์จะต้องวิ่งเป็นระยะทางไกลกว่าในกรุงเทพ และทำให้ทำรอบได้น้อยกว่าแล้ว ยังมีปัญหาว่าค่ารอบในต่างจังหวัด ต่ำกว่าในกรุงเทพมหานครด้วย ยกตัวอย่างเช่นในจังหวัดลำปางหรือปัตตานี ไรเดอร์อาจจะได้ค่ารอบเพียงรอบละ สิบห้าถึงสิบหก บาทเท่านั้นสำหรับบางแอปพลิเคชัน โดยคุณพรเทพชัชวาลอมรกุล หนึ่งในไรเดอร์ที่ขับส่งอาหารให้แอปพลิเคชันเจ้าหนึ่ง ได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อออนไลน์ในเครือของไทย พี บี เอส ไว้นะครับว่าในต่างจังหวัดไม่ว่าคุณจะรอนานเท่าไหร่ หรือวิ่งรถเป็นระยะทางเท่าใด ค่ารอบกลับได้เพียง สิบห้า บาท ผมเคยคำนวณกับเพื่อนว่าเฉลี่ยแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงอาจทำได้ สอง งาน หรือประมาณ สี่สิบ กว่าบาท ซึ่งใกล้เคียงกับค่าแรงขั้นต่ำรายชั่วโมง แต่เป็นค่าแรงขั้นต่ำที่ยังไม่ได้หักต้นทุนค่ารถหรือค่าโทรศัพท์ ซึ่งนั่นก็แปลว่าในบางสถานการณ์ การเป็นไรเดอร์ในต่างจังหวัด อาจจะได้ค่าแรงน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำเสียอีก และที่ผ่านมาหลายแอปพลิเคชันก็ยังมีการปรับลดค่ารอบของไรเดอร์ลงอยู่เรื่อยๆด้วย ยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชันเจ้าหนึ่ง ที่เคยให้ค่ารอบอยู่ที่ หกสิบสอง บาทต่องาน ก็ปรับลดลงมาเหลือแค่ ห้าสิบ บาทต่องานเท่านั้นสำหรับการวิ่งในกรุงเทพ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มไรเดอร์ต้องออกมารวมตัวกันประท้วงเรียกร้องเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และในช่วงต้นเดือนมิถุนายน ก็เกิดเหตุที่แอปพลิเคชัน Food Delivery เจ้าเดิม ลดค่ารอบของไรเดอร์ลงอีกในหลายจังหวัด เช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีการลดค่ารอบลงจาก สามสิบแปด บาทต่อรอบ เหลือแค่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาทต่อรอบเท่านั้น ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไรเดอร์ในหลายจังหวัดออกมารวมตัวกันเรียกร้อง
แต่วันก่อนได้สามสิบแปดยังได้สามสิบแปดบาทอยู่ครับ เมื่อวันก่อนอ่ะ แต่มาวันนี้ปุ๊บได้ยี่สิบห้า
ค่ารอบจากเดิมเนี่ยมันลดลงเยอะไง หนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเทียบกับค่ายอื่นเนาะ เราแย่งกันกดงานอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูด้วยว่า ไกลหรือไม่ไกลแต่อันนี้คือเราก็เสี่ยงเอาไงบางทีก็ไปแปดกิโลสี่กิโลอันนี้คือแล้วแต่ แต่ทีนี้เนี่ย ในเมื่องานมันยากขึ้นเนาะ ค่าตอบแทนมันก็ต้อง เท่าเดิมหรือว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยมันลดลง ลดลง ลดลงลดลงเรื่อยๆครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ด้วยอย่างนี้ครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีการปรับลดค่ารอบของไรเดอร์ลง เพราะตั้งแต่ในช่วงแรกๆที่แพลตฟอร์ม Food Delivery เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทย ค่ารอบที่ให้กับไรเดอร์นั้นสูงกว่านี้มาก แต่ก็มีการปรับลดลงมาเรื่อยๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็มองได้ว่าในช่วงแรกๆที่แพลตฟอร์มมีไรเดอร์น้อย ก็คงจำเป็นที่จะต้องให้ค่ารอบสูงๆ เพื่อจูงใจให้คนหันมาเป็นไรเดอร์เพิ่มขึ้น และปรับลดค่ารอบลงเมื่อมีไรเดอร์ในแพลตฟอร์มมากขึ้นแล้วแต่ในมุมของไรเดอร์ก็จะรู้สึกว่านี่ไม่เป็นธรรม เพราะทำงานหนักเท่าเดิม แต่กลับได้ผลตอบแทนน้อยลง นอกจากนี้ยังมีไรเดอร์บางส่วนที่ออกจากงานประจำเดิมมาเพื่อเป็นไรเดอร์เต็มเวลา เพราะเห็นว่ารายได้ดี แต่พอทำไปจริงแล้วกลับไม่ได้รายได้ดีอย่างที่คาดหวัง เพราะว่ามีการปรับลดค่ารอบอยู่เรื่อยๆ ไรเดอร์ยังอาจถูกลดค่ารอบต่อออเดอร์ลงด้วย หากเป็นการวิ่งแบบ batch ซึ่งหมายถึงการวิ่งทีเดียวเพื่อไปส่งของหลายออเดอร์ในพื้นที่ใกล้กันในกรณีแบบนี้ไรเดอร์จะได้ค่าส่งของในแต่ละชิ้นไม่เต็มจำนวน ซึ่งสำหรับไรเดอร์แล้วบางคนมองว่านี่ทำให้ได้รายได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น และที่ผ่านมาก็ยังมีปัญหาจากการที่บริษัทแพลตฟอร์ม รับไรเดอร์หน้าใหม่เพิ่มขึ้นอย่างไม่จำกัดด้วย ทำให้ไรเดอร์บางส่วนมองว่านี่ยิ่งเป็นการซ้ำเติมปัญหา และทำให้ไรเดอร์แต่ละคนได้รับออเดอร์น้อยลงด้วย โดยนโยบายการรับไรเดอร์เพิ่มขึ้นอย่างไม่จำกัดนี้ เห็นได้ชัดอย่างยิ่งในช่วงโควิด สิบเก้า ที่แพลตฟอร์มหลายเจ้า ลดการรับพนักงานประจำสำนักงานลง เช่นพนักงาน call center แต่ยังคงรับไรเดอร์เพิ่มอย่างไม่จำกัด นอกจากเรื่องการทำงานหนักและการโดนลดค่ารอบแล้ว อีกหนึ่งวิบากกรรมของไรเดอร์ในประเทศไทยก็คือ การต้องแบกรับความเสี่ยงที่เกิดจากการทำงานไว้เอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสี่ยงจากอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยจากสถิติปี สองพั ห้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยมีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยรถจักรยานยนต์สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก และจากผู้เสียชีวิตบนท้องถนนในประเทศไทยกว่าปีละ สองหมื่น คน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ แม้จะมีความเสี่ยงมากขนาดนี้ แต่แพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่ในไทยกลับผลักภาระความเสี่ยงจากอุบัติเหตุไปให้ไรเดอร์แบกรับไว้เอง โดยรูปธรรมที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด ก็คือการที่แพลตฟอร์มไม่ได้ซื้อประกันภัยอุบัติเหตุให้กับไรเดอร์ทุกคน โดยจะมีไรเดอร์เพียงบางคนเท่านั้น ที่ทำงานถึงเงื่อนไขที่แพลตฟอร์มกำหนดเท่านั้นที่จะได้รับประกันภัยอุบัติเหตุจากแพลตฟอร์ม เช่นแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่ในไทยเจ้าหนึ่ง ที่กำหนดเงื่อนไขว่าไรเดอร์จะต้องทำงานติดต่อกันเป็นเวลา หก เดือน จึงจะได้รับประกันอุบัติเหตุ นอกจากนี้ถ้าเกิดไรเดอร์ขาดงานติดต่อกันเกิน สาม สัปดาห์ ก็จะส่งผลให้ประกันที่เคยได้รับนั้นสิ้นผลไปทันที และไรเดอร์ก็จะต้องทำงานสะสมอีก หก เดือน จึงจะได้รับประกันภัยอีกครั้ง หรืออีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่กำหนดว่าไรเดอร์จะต้องทำงานให้ได้อย่างน้อย สามร้อยห้าสิบ งานในเดือนนี้ จึงจะมีสิทธิ์ในการได้รับประกันภัยอุบัติเหตุในเดือนถัดไป โดยประกันภัยดังกล่าวมีอายุแค่ หนึ่ง เดือน ทั้งหมดนี้แปลว่าไรเดอร์จำนวนมากกำลังทำงานให้แพลตฟอร์ม โดยที่ไม่มีประกันอุบัติเหตุไว้คุ้มครอง และถ้าหากเกิดอุบัติเหตุในช่วงเวลาดังกล่าวไรเดอร์ก็ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเอาไว้เอง นอกจากนี้ยังเคยเกิดเหตุที่ไรเดอร์เกิดอุบัติเหตุ และแพลตฟอร์มไม่ได้ช่วยเหลือ มีหนำซ้ำยังลงโทษซ้ำโดยการปิดระบบไม่ให้ไรเดอร์รับงานเป็นการชั่วคราว โดยระบุว่าเป็นการลงโทษที่ไรเดอร์ขับรถโดยประมาท การที่ไรเดอร์ไม่ได้รับความคุ้มครองจากแพลตฟอร์มเช่นนี้ สาเหตุหลักก็มาจากการที่ไรเดอร์ไม่ได้มีสถานะเป็นลูกจ้างของบริษัทแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่โดยตามกฎหมายไทยแล้วไรเดอร์มีสถานะเป็นเพียงผู้รับจ้างทำของให้กับบริษัทแพลตฟอร์มเท่านั้น และที่จริงบริษัทเจ้าของแพลตฟอร์มก็เน้นย้ำประเด็นนี้อยู่เรื่อยๆด้วย โดยการประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาว่าไรเดอร์นั้นมีสถานะเป็น partner หรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจกับแพลตฟอร์ม พอสถานะทางกฎหมายเป็นเช่นนี้ จึงทำให้ไรเดอร์ในประเทศไทยไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นกรณีการว่างงานหรือประกันอุบัติเหตุ แต่ถ้าเรามาตั้งคำถามกันจริงๆ ว่าแล้วไรเดอร์มีสถานะเป็น partner ทางธุรกิจกับบริษัทแพลตฟอร์มหรือไม่ เราอาจจะได้คำตอบที่ต่างไปจากที่บริษัทแพลตฟอร์มโฆษณาอยู่ทุกวันก็ได้ เนื่องจากการเป็น partner กันที่แท้จริงนั้น นอกจากจะต้องได้รับส่วนแบ่งจากการประกอบกิจการร่วมกันแล้ว partner แต่ละฝ่ายยังต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและทิศทางของธุรกิจ รวมถึงต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจต่างๆด้วย แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือไรเดอร์แทบไม่มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเลยเมื่อทำงานให้กับแพลตฟอร์ม เริ่มตั้งแต่เรื่องค่าจ้างที่แพลตฟอร์มเป็นคนกำหนดอยู่ฝ่ายเดียว รวมถึงรายละเอียดในกระบวนการทำงานที่ก็ต้องทำตามที่แพลตฟอร์มกำหนดมาอย่างเคร่งครัด พอเป็นแบบนี้นักวิชาการหลายคนจึงสรุปไปในทางเดียวกันนะครับว่าที่จริงแล้วแพลตฟอร์มและไรเดอร์ไม่ได้เป็น partner กัน และบริษัทแพลตฟอร์มเองก็ไม่สามารถปฏิเสธสถานะในการเป็นนายจ้างของไรเดอร์ได้ ซึ่งในประเด็นนี้ศาลในประเทศสเปนและเนเธอร์แลนด์ได้เคยตัดสินเอาไว้ เมื่อเกิดกรณีพิพาทว่าไรเดอร์ของแพลตฟอร์มส่งอาหารที่ชื่อ Deliveroo ถือว่าเป็นเพียงฟรีแลนซ์ที่ทำงานอิสระให้แพลตฟอร์ม หรือว่าเป็นลูกจ้างของแพลตฟอร์มกันแน่ โดยศาลในทั้งสองประเทศได้ตัดสินนะครับว่าไรเดอร์ถือว่ามีสถานะเป็นลูกจ้างของแพลตฟอร์ม แล้วก็ควรได้รับสิทธิ์ แล้วก็สวัสดิการต่างๆ เหมือนกับพนักงานทั่วไป สำหรับในประเทศไทย การที่ไรเดอร์ยังไม่มีสถานะเป็นลูกจ้างของบริษัทแพลตฟอร์ม ยังทำให้ไรเดอร์ขาดสิทธิ์อื่นๆที่ควรจะมีด้วย เช่นสิทธิ์ในการรวมตัวกันเป็นสหภาพแรงงาน เนื่องจากตามพรบแรงงานสัมพันธ์ของไทยแล้ว ได้กำหนดไว้ว่า ผู้มีสิทธิ์จัดตั้งสหภาพแรงงานต้องเป็นลูกจ้างของนายจ้างคนเดียวกัน หรือเป็นลูกจ้างซึ่งทำงานในกิจการประเภทเดียวกัน ดังนั้นเมื่อไรเดอร์ยังไม่มีสถานะเป็นลูกจ้าง จึงยังไม่มีสิทธิ์ในการรวมตัวกันเป็นสหภาพแรงงานตามกฎหมายไทยด้วย ทำได้เพียงการรวมตัวกันหลวมๆ โดยไม่มีกฎหมายรองรับอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น ทั้งหมดนี้จึงแสดงให้เห็นนะครับว่าไรเดอร์ถือเป็นตัวละครที่ถูกละเลยมากที่สุดในธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่ของไทย ในขณะที่ผู้บริโภคอย่างเราได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลจากการที่ไม่ต้องออกไปซื้ออาหารเอง รวมถึงก็มีโปรโมชั่นมากมายถูกประเคนมาให้เราอย่างไม่หยุดหย่อน ส่วนฝั่งร้านอาหาร อย่างน้อยก็มีการออกเกณฑ์โดยคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า มาเพื่อปกป้องไม่ให้ร้านอาหารถูกเอาเปรียบจากแพลตฟอร์มแล้ว แต่ในขณะที่ไรเดอร์ยังคงเป็นตัวละครเดียวที่ไม่มีกลไกหรือว่ากฎหมายอะไร มาช่วยปกป้องไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากบริษัทแพลตฟอร์ม และถ้าหากสังคมไทยยังตามไม่ทันความเปลี่ยนแปลงของโลกการทำงานแบบใหม่ที่เกิดขึ้นมาจากเทคโนโลยี ชีวิตของไรเดอร์ในไทยนับหมื่นนับแสนคน ก็ต้องอยู่ในภาวะงานหนักเงินน้อยเสี่ยงสูงไร้อำนาจต่อรองกันไปอีกสักพักครับ และนี่ก็คือภาพคร่าวๆนะครับ ของชีวิตจริงของไรเดอร์ในธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่ในประเทศไทย สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มีประเด็นเรื่องสังคม เศรษฐกิจ การเมือง หรือว่าธุรกิจอะไรที่สนใจอยากให้ผมเอามาเล่าให้ฟัง เอามาอธิบายให้ฟัง ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิป YouTube อันนี้เลยครับ และพบกับผมใหม่ กิติกร พเดิมเกื้อกูลพงศ์ในรายการ Get It Now เข้าใจสถานการณ์สำคัญทั่วไทยและรอบโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ